สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official
ครับ
ตื่นไปกดเอ้ย ตื่นไปลูกเอ้ย วันนี้เป็นหน้าที่เวรวันจันทร์ ขยะไปถิ่มครับผม สำหรับน้องๆ ดูแลกันไปครับ คือจั่งบอสเพิ่นว่าหั่นล่ะ อย่าว่าตายไปเอาหยังไปบ่ได้ นี่ล่ะครับ เอาไปได้ละนี่ ขยะนี่ <laughs> เดี๋ยวถ้าบอสมาก่อนสิซ่อมให้ใหม่ดอกรถ คิดว่าเด้ แค่คิดว่าจะซ่อมให้ใหม่
อันนี้เอาไปทิ้ง
ถิ่มเลย ถิ่มเลย อย่าหน้าบูดหลาย ปากกระจับกะดี
บ่ได้หน้าบูด ทำงานไง
บุ้ย ทำงาน
ตอนนี้กำลังใส่ใจการทำงาน เพราะหิวนอนมาก
หิวนอนมาก เป็นไงเมื่อคืน อ๋อ เมื่อคืนผู้หญิงไม่ได้ลงท่านี่หว่า
เที่ยงคืนเหมือนเดิม
เมื่อคืน
เพราะมันเวลานอนเขานอน
อย่า
จนละเมอ หนึ่ง สอง ฟาดแขนขึ้นฟาดกำแพงกำแพง
นี่คือพื้นฐานเริ่มต้นยังไม่ถึงกับ นี่คือขั้นพื้นฐานของคุณครูยังไม่เสร็จนะ บอกไว้ก่อนคือ นี่คือลงท่าแรกคือท่าแรกวันแรกวันเดียว เดี๋ยวเจอสามเพลงหรือห้าเพลงในวันเดียว
ทีมงานขอบตาดำ
อีตนล้อรถกูเด้ ซื้อล้อรถใหม่มาใส่บ่ ไปมาอีกรอบก็ได้ สิบกล่อง เอาไปก่อนก็ได้ แล้วก็กลับมาใหม่ สีใดมื้อนี้ มื้อนี้สีใด
มื้อนี้บ่ขาดครับ ปกติดี คุณครูก็บ่บอกผมเนาะ
เอา บอกเฮ็ดหยัง บอกเจ้าก็อายตัว บอกเจ้าก็สิอาย ม้วนลงอีกยากอีก ไม่บอกดีแล้ว ถ้าบอกไปเดี๋ยวก็ เนาะ เช้าๆ มาแล้ว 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 บ่แม่นคลิปที่สองบ่นั่นนะ พู้น พู้น เห็นบ่ครับ เสื้อเหลืองๆ เอ้ย ข่อยเสียเลยเนี่ย เช้าๆกับอะไรยังไง ถ้วยคู่ด้วยนั่นเด้อ เอาไว้นั่นละเอาไว้ทิ่มใส่หม้อละสิล้างเอาดอก บ่ได้หกหรอกก็หกหก แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ สิกเข่าก่อน ลืมสิกเข่า ขวดเอาก็ได้ดอก ข้าวเหนียว ร้อนๆ รอ สิกข้าวกันข้าว ข้าวยังบ่สิก โอ้ย อุ้ย หม้อคว่ำใช่เนาะ ครับผม มาแล้ว
เฮ็ดเวียกหัวกันแล้วตัดหญ้าหัวกันแล้ว
มาแล้ว นัด 7 โมงเช้า ตอนนี้คือ 9 โมงจะ 10 โมง
ฉันไม่ได้นัด 7 โมงนะ
ฉันนัดเธอตี 2
แล้วเธอมาทำไมไม่ไปหาฉัน
ฉันว่างซะที่ไหน จ้า เอาบ่พ่อ
7 โมงของทุกคนเป็นเวลาของเธอ
เขาไม่มี หากระหุงมึงกินนี่ไหม
มาทอดง่ายติ
ฮะ บ่ เกดสิอ่อม
นี่ยัง
สิอ่อมไอ้แม่ อ่อมบ้านแม่ บ่ได้ใส่ผักชีลาวดอก ใส่อ่อมไก่ลาว
กินข้าวไหม กินข้าว
จะไปซื้อใบแมงลัก ให้เจ้ามาเบิ่งข้าวก่อนคราวหนึ่ง ข้าวสิกแล้วก่อน เดี๋ยวไปซื้อใบแมงลักก่อน ผักอีตู่ สอกว่าผิด ไม่ได้ซื้อใบแมงลักนะคะ เขาเรียกว่าผักอีตู่
อยู่ข้างสวนเฮาก็บ่กินนะ
ลูกสาวตื่นแล้วตั้งแต่ตี 5 ลูกสาวตื่นมาแล้วบ่นว่า พี่ พี่ ทำไมไม่มีใครลุกมาเลย จะลุกมาจากไหนครับเมื่อคืนนี้ ขอบคุณคุณครูที่อัดท่าให้น้องๆ ได้นอนพักผ่อนเต็มที่ ขอบคุณคุณครูที่อัดท่าให้น้องๆ ได้นอนเต็มที่ เบิ่งน้ำเบิ่งในนี่เด้อ บางอันมันก็เปิดไว้แต่ปิดให้นำ มันมีแค่นี้นะแม่ ขาดสีเขียว แล้วเราต้องไปตลาด รีบไปตลาด เพราะมันไม่มีอะไรแล้ว
จักโมงแล้ว
10 โมงแล้ว 10 โมงเช้า 9 นาฬิกา เป็นไดเอ้ยแก้ม เขาคือเฮ็ดบาปเจ้าแท้ มาให้ล้างห้องน้ำ ไผจั่งกล้าพาผู้เฒ่ามาเฮ็ดลำบากแท้ สูแม่นบ่ กูว่าแล้ว ว่าแล้วเทื่อหน้ามันบอก แอวก็ลาวแฮงบ่ดี หลังแฮงบ่ดี เอาไว้นั่นแหละ เอาไว้นั่น อันนั้นไม่ใช่ เดี๋ยวน้องเขามาเอา สิ่งอำนวยความสะดวกของเรามีพร้อมนะคะ ซักผ้า รีดผ้าก็มีค่ะ แต่เตารีดยังไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะอยู่ที่โลตัสมีขายอยู่ อับ คันเปิดไว้ก็ขี้เกียจก็แล่นลง คันบ่เปิดไว้ก็อับ เครื่องก็ดี จักสิให้ว่าแนวใด มันมีอยู่ห้องหนึ่งยังไม่ได้ซ่อมก๊อกเลยเนี่ย ห้องเนี้ย แต่เอาไว้นั่นแหละ ยังไม่ซ่อมหรอก อย่าให้เป็นคู่อย่างหลาย ไฟฟ้าก็มาเป็น แม่ครัวก็ยังมาได้ ก็สิมาให้มาเป็นประปาอีกบ่ ซ่อมทุกอย่างแท้
ต้องเป็นทุกอย่าง
เออ
เป็นได้ทุกอย่าง เป็นให้เธอได้
ถ้าขึ้นชื่อว่า
ผู้ใดต้มเสร็จ
เป็นทุกอย่าง
ไม่รู้ แต่เมื่อคืนนี่ นี่ด้วยนะ อย่าลืมนี่เด้อ ลูกสาว อย่าลืมนี่เด้อ อย่าลืมนะคะ
ถ้วยจานเฮาอยู่ไสเด้อ
เอาไว้ เอาไว้นั่นแหละ เอาไว้
เย่เย่จุดให้ดู
โอ้ย มีอะไรที่เป็นมั่งเนี่ย
หัวนี่มันฝืดว่ะ เออ มันได้ทุกอย่างจริงๆ อะ
แต่ว่าเขาน่ะ สมควรสิซ่วยแล้วได้
ซ่วยหยังเดี๋ยวนี้บ่แม่นล้างหน้า ทรายก็ว่าทรายแน่
ทรายเขา
ทรายสกล
เอ้า
ซ่วยเขา
ซ่วยเขา
ว่ามันซ่วยน่ะ
มันทรายเขา
บ้านเอื้อยเอิ้นทรายเด้อ
บ้านฉันเอิ้นซ่วย
มันเอิ้นทรายน่ะ มีกูผู้เดียวที่กูแพ้แล้ว
คือเจ๊จังได๋ซ่วยเขาแหม
หอมหอม
มันพอไปเย้
พอแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะ
ปิดเกียร์ไป
ไม่ต้องปิด ยังมีข้าวอีก ยังหุงข้าวไม่เต็มหม้อเลย
ใส่
เออ น้ำกระเบิด โอเค คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนนะ